กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก1ครับผม เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก็ไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก1ในสัปดาห์ที่ 22 ครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 วันกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยวันเสาร์ที่ 15 ครับมีเตะด้วยกัน 3 คู่ คู่แรกหนองบัวพิชยะ FC เปิดบ้านเสมอกับนครราชสีมามาด้า FC เป็น1-1 คู่ถัดมาสุโขทัย FC เปิดบ้านเสมอกับนครปฐมยูไนเต็ดไป0-0 คู่ถัดมาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอุทัยธานี FC เป็น1-0 และวันจันทร์ที่ 17 ครับมีเตะด้วยกัน 1 คู่ ระยอง FC เปิดบ้านพ่ายลำพูนวอริเออร์ไป2-3 ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีก1ในสัปดาห์ที่ 22 เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 57 มี 51 คะแนน อันดับที่ 2 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดแข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 17 มี 44 คะแนน อันดับที่ 3 เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 20 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 13 มี 35 คะแนน อันดับที่ 4 การท่าเรือ FC แข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 33 คะแนน อันดับที่ 5 BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 7 มี 33 คะแนน อันดับที่ 6 พีทีประจวบ FC แข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 7 มี 31 คะแนน อันดับที่ 7 ราชบุรี FC แข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 31 คะแนน อันดับที่ 8 สุโขทัย FC แข่ง 22 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 4 มี 29 คะแนน อันดับที่ 9 อุทัยธานี FC แข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียบวก 3 มี 28 คะแนน อันดับที่ 10 ลำพูนวอริเออร์แข่ง 22 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 28 คะแนน อันดับที่ 11 นครราชสีมามาสด้า FC แข่ง 22 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 10 มี 27 คะแนน อันดับที่ 12 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 22 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 18 มี 26 คะแนน อันดับที่ 13 หนองบัวพิชยะ FC แข่ง 22 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 12 มี 22 คะแนน อันดับที่ 14 ระยอง FC แข่ง 22 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 16 มี 22 คะแนน อันดับที่ 15 นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง 22 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 18 มี 18 คะแนน และอันดับที่ 16 ครับขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 21 นัดผลต่างประตูได้เสียลบ 35 มี 10 คะแนน ตามต่อด้วยโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 23 ครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ครับมีเตะด้วยกัน 1 คู่ เวลา 19 นาฬิกานครราชสีมามาด้า FC เปิดบ้านต้อนรับสุโขทัย FC วันที่ 22 กุมภาพันธ์ครับมีเตะด้วยกัน 3 คู่ คู่แรกเวลา 18 นาฬิกาอุทัยธานี FC เปิดบ้านต้อนรับขอนแก่นยูไนเต็ด คู่ถัดมาเวลา 18 นาฬิกาเช่นกันครับระยอง FC เปิดบ้านต้อนรับราชบุรี FC คู่ถัดมาเวลา 19 นาฬิกาครับ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับ PT ประจวบ FC วันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับมีเตะด้วยกัน 3 คู่ คู่แรกเวลา 18 นาฬิกาทูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับหนองบัวพิชยะ FC คู่ต่อมาเวลา 19 นาฬิกาครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และคู่สุดท้ายเวลา 19 นาฬิกาลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านต้อนรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับสัปดาห์ที่ 22 ของไทยลีก 1 ครับ แต่ก็ยังมีคู่ตกค้างอยู่ 4 คู่นะครับกับสัปดาห์ที่ 22 ก่อนจากกันไปครับเช่นเคยครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับก็ร่วมสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์ที่ 23 ของไทยลีก 1 ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ